กอบเงินมาแคบจ้อย น้ำตาคนเมืองไหลย่อยไหลหล่อหลังเนวินสั่งปิกแปดอำแลกขึ้นปันเข็ม เป็นในเออปอเมกวนเมืองเนวินเมึกเลิงกาฮือลาเฮอเลอลาซ้ำกว่าฮัดเชงเลอเสเงินหาเฮงจองแลกปันเต็มขึ้นฮือ คนมีมีก็ข้างฮีฮีเออเจอตาผ่านเจอเหตุการณ์สำเจลานฮือ โซแต่ลิดหาสัดแต่ลิดือโซแต่ลิดหาสัดแต่ลิดือ กอบเงินไว้แคบจ้อย น้ำตาคนเมืองไหลย่อยไหลหล่อหลังเนวินสั่งปิกแปดอำแลกขึ้นปันเต็ม เป็นในเออปอเมกคนเมืองเนวินหมึกเรื่องกาหือละเฮอเลยละซ้ำกว่าฮัดเชงเลอเสเงินหาเฮงจองแลกปันเต็มขึ้น คนมีก็ข้างมีฮีเออเจอตาผ่านเจอเหตุกินการสเปลาน โอแต่ลิตาสัดแต่ลิดือ โซแต่ลิตาสัดแต่ลิดือ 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 โซแต่ลิตาสัดแต่ลิดือ